สนับสนุนโดย SME Shipping บริการส่งสินค้าระหว่างประเทศ รับถึงที่ทั่วไทย ส่งไกลทั่วโลก โทร 02 105 7777
ครับกลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ ช่วงนี้ประชันสินค้าเด็ดนะครับ ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาสินค้าเด็ดๆของพวกเรามีอะไรบ้างนะครับ ว่าอะไรขายดีบ้างนะครับ แล้วก็อย่างที่เคยนะครับ ก็คือตอนนี้อาจารย์หลุยอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หลุย
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์
ครับอาจารย์หลุยครับสัปดาห์ที่แล้วเป็นไงครับ
สวัสดีค่ะ
มีสินค้าเด็ดๆตื่นเต้นไหมครับ
อ๋อแน่นอนของผมซื้อจาก
แน่นอนนะครับ
eBay มาขายเมืองไทย
ครับผมขายดีไหมครับสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ อ๋อขายตลอดเลยครับ
ขายตลอดนะครับ
ครับ
ส่วนคุณมิ้มอย่าลืมนะครับ ก็เป็นสไตล์ขายจาก
สไตล์ขายจากบ้านเราออกไปต่างประเทศค่ะสินค้าไทยๆค่ะ
ใช่แล้ว ครับ คราวนี้เราให้สุภาพสตรี Lady First ก่อนนะครับ
ค่ะ
ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณมิ้มครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรของคุณมิ้มขายดีบ้าง
ก็ยังไม่พ้นนะคะ พวกสมุนไพรค่ะตอนนี้สำหรับสาวๆนะคะ
ครับ
สาวๆ ก็จะเป็นสมุนไพรกวาวเครือขาวค่ะ กวาวเครือขาวคืออะไร ก็คือ หน้าอกแต่งตึงโน่นนี่นิดนึงนะคะ ช่วงนี้กำลังอินเทรนด์นะคะ จะต้องบึ้มนิดนึง
ใช่ ครับ
ครับ
ผู้ชายก็อยากได้อกสามศอกก็เกาเครือขาวเลยนะครับ
นะ กาวเครือขาว
อกสามศอก
ไม่ใช่ เดี๋ยวแล้วยังไงค่รับเขาซื้อเป็นขวดหรือเป็น
ไม่ใช กวาวเครือขาวนี่เขาซื้อยังไงกวาวเครือขาวเนี่ย
ใบเป็นยังไงไปเอ้ยไม่ใช่เป็นใบ
ก็จะมี
ซื้อไปทั้งเครือ
เจ้านี้นะคะเขาขายเป็นผงอะค่ะ
ครับ
ต้นทุนในการซื้อนะคะ
ครับ
500 กรัม 350 บาทค่ะ แล้วก็เอาไปขายนะคะเป็นผงนี่แหละ
ครับ ครับ
1,230 บาทค่ะ
สินค้าเด็ดของอาจารย์เนี่ยซื้อเข้ามาเนี่ยอะไรครับอาจารย์
เป็นสินค้าเด็ดของอาจารย์ค่ะ
เอาใจคนรักแว่นตาเลยครับ
ครับ
ช่วงนี้อากาศร้อน
เลแบนครับเลแบนนะเลแบนนี่ซื้อใน
ใช่
eBay นะครับ
ครับ
2,600
2,600
มาขายในเว็บไทยเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ 4,700
โอเคเพราะฉะนั้นอาจารย์หลุยก็ซื้อเอามาปกปิดตากุ้งยิงที่เป็นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนหายแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ต่อไป ของผมแว่นวิเศษนะ
ไม่ใช่ เอาแบบนี้ ให้คุณมิมดีกว่า
กันแดดค่ะ
โอเค
ให้คุณมิมดีกว่านะครับเราไปดูกันแล้วขายออกไปต่างประเทศนะครับอะไรครับที่ work ครับ
สินค้าอีกชิ้นหนึ่งนะคะเป็น
ครับ
ของใช้ประดับ ในบ้านเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ไทยๆนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบ
ครับ
ศิลปะทางเหนือ
ครับ
หรือว่าคือสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมันปกติแล้วจะอยู่ในวัดวาอาราม
ครับ
แต่คนเราที่สนใจอาจจะเอาไปประดับบ้านได้สินค้าที่ว่าก็คือของค่ะต้นทุนของเรานะคะ100
ครับ
บาท
100 บาท
100 เดียว
ใช่ เพราะว่าจะเป็นของเล็กๆไงคะไม่แพง
อย่าบอกนะขาย 120
ไม่ใช่ขาย 120หนูไม่เหนื่อยค่ะอาจารย์
ขายเท่า ไหร่ครับ
ราคาขายยังไม่รวมค่าขนส่ง
ครับ
โอ้โห
730 รวมค่าขนส่งอีก 530
โอ้โหค้อนมันหนัก
เกือบ 1,300 ใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้ 1,300 มีกำไร
โอ้โห
เป็นไงคะอาจารย์
ตัวละ 500
อาทิตย์หน้าผมขายของเลยครับโอเค
ขายของ
ใส่ของ
คราวนี้
สินค้าถัดไปของอาจารย์
สินค้า
มาถามอาจารย์หลุยอาจารย์หลุยบอกว่าลืมไปแล้วครับมัว
ของผม
ลืมแล้ว
จะฟังคุณมิ้มเพลินนะครับ
ก็
ลืมยังครับ
ของผม ไม่ลืมครับอันนี้เกี่ยวกับวิทยากรเลยครับต้องใช้ครับ pointer ครับ
ครับ
pointer
ไม่ใช้กระดานเหรอครับ
สว่าง
กระดานลบ
ต่อเลยครับ
เป็นตัวชี้ laser pointer ครับตอนนี้ออก
ครับ
ค่ะ
มาสีแดงครับแต่ก่อนเป็นสีเขียว
อ๋อครับ
นะมีรุ่นสีเขียวรุ่นนี้สีแดงครับซื้อ160 บาท
ครับ
นะมาขายในเว็บไทยครับเกือบ300 บาท
ครับอ๋อสีแดงแปลว่าไปไม่ได้สีเขียวแปลว่าไปได้
กำไรเกือบเท่าตัว ไปเขียวไปได้
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ หมายถึง
ไปโน่น
เกิดการทะเลาะกันในรายการเล็กน้อยนะคะ
pointer เฉย โอเคนะครับก็คือ pointer แล้วผมว่าแต่ว่าสีเขียวนี่ผมชอบมากกว่านะ
ค่ะ
คือรู้สึกมันเหมือนกับว่า
สบายตาไม่
แบบว่า yes yes อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
yes yes สีแดงมันจะแบบ no no
สีแดงมัน no no ยังไงไม่รู้ว่านะใช่ไหม
ได้เลยครับได้
โอเค
เอาสองสีก็ได้นะครับ
สองสีเอายิงสลับกันเลยนักเรียนก็ดีตากลับกันเลย โอเค
งงกันไปเลย
โอเคนะครับ
สำคัญมากครับ
ค่ะ
นะ
สีแดง
อาจารย์ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อมาขายอย่างอาจารย์เนี่ยข้อคิดอาจารย์มีไหม ว่าเอ๊ะซื้อมาขายยังไงของจริงของปลอมหรือว่า ความถี่ความอะไรยังไงไปหาของจากไหนอะไรต่างๆมีไหมอาจารย์
ก็เราต้องดูแนวโน้มตลาดก่อนนะครับว่าถ้าตลาดเมืองนอกกำลังขายดีนะครับ
ครับ ครับ
แปลว่าตลาดเมืองไทยอีกสักพักหนึ่งก็มาขายดีเหมือนกัน
อ๋อแปลว่าไปดูต่างประเทศล่วงหน้ามา
ครับ
มันก็
เลย
ดูล่วงหน้า
จะเป็นเทรนด์เดียวกันใช่ไหม
ใน eBay เนี่ย
อีกไม่กี่เดือนบ้านเราก็จะ
คะสินค้าช่วงนั้น
แบบเหมือนกัน
ครับถ้า item ไหนนะขายทุกวันวันหนึ่งหลายชิ้นอย่างเงี้ยนะครับเราก็เอาจับ
ครับ
item นี้มาขายเมืองไทยบ้างนะครับ
โหนี่เทคนิคนี้เทคนิคเงินล้านเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ก็เพราะฉะนั้นได้ความรู้ไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับแล้วก็ช่วงหน้านะครับเป็นไงครับคุณมิ้มครับ
ค่ะ ช่วงหน้าของเรานะคะเป็นช่วงตอบทุกข้อสงสัยนะคะจากคุณผู้ชมนะคะที่ส่ง SMS มาที่ 4221309 นะคะ
ครับ
แล้วช่วงหน้านี้จะเป็นคำถามจากคุณผู้ชมว่า สงสัยในธุรกิจ eBay ติด feedback ลบหรือว่า
ทำยังไง
ทำยังไงแก้ปัญหายังไงเรามาชมกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ร่วมฟังสัมมนาฟรี eBay รวยออนไลน์รายได้หลักล้าน ทุกวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ อาคาร JJ Outlet ชั้น 3 ส่ง SMS สำรองที่นั่งพิมพ์ M แล้วตามด้วยชื่อและนามสกุล แล้วส่งมาที่ 422-1309 รับจำนวนจำกัด 100 ที่นั่งเท่านั้น